โอ้ ไปไหน ถอยดิ เออ ถอยดิ
ตะกร้าให้จะกินเลย
อ๋อ
นู่นอยู่ข้างหลังอ่ะ
แคท ตัวนี้จะเป็น โอ้โห E120B ครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้พามาดู
ทำไมต้อง
ดินด่วน มาซื้อ ทรายครับ ตัวนี้ใช้ดีครับ สุดยอดผู้อาร์มพิเศษด้วย ขายไหมเนี่ย ขุดแข็งดีมากครับ นี่ โอ้ ใครขับวะ
น้องนกหรือเปล่า
เอ้ย E120B อาร์มพิเศษ สภาพเก่านอกเลยนะเนี่ย ยืนตักหินตักทรายแบบนี้สบายเลยครับ ไปงานรถบรรทุกสายบุญครับ เอาทรายไปร่วมทำบุญในการสร้างโดม อยู่ที่บ้านโคกกลมนะครับ จังหวัดสุรินทร์ครับ ไม่มีควันเลยดู ไอ้ยะ วันนี้เอาสายของเสี่ยอุนะครับ อยู่ที่อบต.ตรงข้ามอบต.ลำดวนครับ จังหวัดสุรินทร์ครับ ดินด่วนอยู่นู่นครับ ยืนถ่ายคลิปให้ดูอยู่ ตากแดดร้อนจัดเลย
รอก่อน
ร้อนปะ ร้อนไหม ร้อนปะ
และ
ไป โอ้ย ใส่หน่อยได้ปะ ว่าสวยนะคันนี้น่ะ สภาพนี้ถ้าเป็นสมัยที่ผมเล่นนี่ ซื้ออยู่ที่ประมาณ500,000อ่ะ ซื้อเข้านะ ขายออกก็อยู่ประมาณ550,000ครับ ไป ร้อนมากๆเลยข้างนอก
หนาวได้วันเดียว2 วันเอง
ยอดเลย
หนาวได้ไม่ถึงอาทิตย์
ยังร้อนเลยครับ
ดีจังเลยน่ะเขาไม่ปิดปีใหม่อ่ะ ดีจังเลยเขาไม่ปิดปีใหม่
เขาปิดอยู่แต่อาจจะปิด
บางส่วนใช่ไหมงานตรงนี้
วันที่30 31อย่างเงี้ย
เอ๊ะ
วันนี้ก็29เองเนาะ
ฮาวา
ฮะ
วันนี้วันที่30พ่อ
อ๋อนี่30บ่
อืม
นี่ครับสุรพิน มักทีสองโอ้นี่ไงลูกพ่วงนี่ เอ้ยแกไม่ขายเลยไงวะ เดี๋ยวต้องให้แม่มาถามแล้วนี่ นี่มีอยู่2ลูกนี่ น่าสนมากเลย3 มิตรด้วยนั่นนะ2 คาน3 มิตร เจอแล้ว ตรงนี้ถ้าแม่มาถามน่ะ มีสิทธิ์ได้เพราะว่าตรงนี้เขาสนิทกับแม่ผมมากเลย คือ เขามีอะไรเขาก็ พึ่งพากันอยู่กับแม่ผมอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวต้องให้แม่มาถามครับ อ๋อคุณเอไปไหน ถ่ายรูปถ่ายรูปเอา ผมไม่ลงไปหรอก <laughs> มันร้อน ผมเจอลูกแล้วลูก3 มิตรด้วยเมื่อกี้3 มิตร2 คานครับ1ลูก อีกลูกหนึ่งไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรครับ ให้แม่มาคุยน่าจะได้ครับตรงนี้ ไม่มีปัญหาเพราะว่าเคยพึ่งพาอาศัยกันอยู่
อยากกินไง
เขาก็เคยพึ่งพาอาศัยแม่ผมครับ แต่แม่ผมไม่มีอะไรนะแต่ไม่รู้ว่าทำไมเขาได้พึ่งพาอาศัยแม่
อย่าเปิด
<laughs> ปัจจุบันนี้เป็นนายกแล้วตรงนี้
แท็บเล็ตพี่ไม่ใช่แท็บเล็ตตัวเอง ก็ได้ อย่าแกะเค้ก
ไป
อยู่ตรงไหน
เดี๋ยวไปจอดข้างหน้าเดี๋ยวเขาจะถ่ายอยู่ข้างหน้า
พ่อฟังหน่อย
ไป เอ้ยออกพร้อมกันเองวันนี้เอ้า
ชอบแต่เกินเนอะ ชอบ
อ๋อ เฮ้ยจังหวะรถมาพอดีเลย <laughs> โอ้
ทำไมทรายมันหล่นแบบนั้นน่ะ
ไหนอะ
เนี่ย
รถนนท์นะ
ใช่
ไปบอกมันก่อนดิ เออรถพี่นนท์ทรายหล่น รถตามขบวนครับคุณนิน สาธุบุญด้วยครับกับพี่ชายระดำซีนินด่วนครับ ครูเอร่วมทำบุญไปด้วยวันนี้ 1,000 บาท ครูเอร่วมทำบุญด้วยป่ะ
จ้าร่วมทำบุญด้วย
เท่าไหร่
1,000
1,000ไป ก็ร่วมทำบุญกับดินด่วน 1,000 บาทซื้อทราย ผมก็ไปทำบุญเสร็จ ก็เดินทางกลับบ้านเลยนะครับต่อเลย
ดู
เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันรถพี่นนท์เฮ้ยทำไมทรายมันร่วงอย่างนี้
ทรายร่วงอ่ะ
เดี๋ยวโทรไปบอกนนท์ก่อน
เลี้ยวนี่เหรอ
แมนเลี้ยวซ้าย โทรไปบอกนนท์ก่อนทำไมว่าทรายมันร่วง ที่
ทำไมทรายมันร่วงอะพ่อ
ไม่รู้เดี๋ยวโทรบอกพี่นนท์ก่อน
ยอดจะแยกนี่รอยมันตกนี่
ทำไมทรายมันร่วงเดี๋ยว
นี่ นี่ เป็นทางเลยดิ
เออ
นี่ก็แม่นนี่ห้อยตก
มันตกได้ไงวะ ปากนกแก้วมันไม่งับหรือเปล่า
นั่นดีจอดแล้ว
จอดแล้ว ไป ข้ามไปเลย หักเข้า ไม่ทรายมันร่วง ไม่ทรายมันร่วงอ่ะ อ๋อมันติดขี้ดิน ไอ้มันไม่งับขี้ดินนี่ นี่ นี่ เออด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ สาธุบุญนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับผม